18.4 การใช้งาน Python บนอุปกรณ์ Raspberry Pi 1 18.4 การใช้งาน Python บนอุปกรณ์ Raspberry Pi 1 สวัสดีครับ หัวข้อนี้จะเกี่ยวกับการต่อ Python กับอุปกรณ์อื่นที่ต้องใช้กับ AI กับอุปกรณ์อื่นที่ต้องใช้กับ Pi เพื่อการทำงานเป็นระบบ บทนี้จะเรียนแค่เป็นแนวคิดนะครับ จะต้องลงมือทำการเชื่อมต่อจริง ถึงจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ ระบบปฏิบัติการนะครับที่เป็นระบบทางการ ระบบปฏิบัติการที่เป็นแบบทางการที่ใช้บนอุปกรณ์ Raspberry Pi จะเป็นระบบปฏิบัติที่ใช้ Linux เป็นแกนหลัก และมีโปรแกรม Python สำหรับการใช้งานได้ทันที มี Python รุ่น 2. มี Python รุ่น 2.0 มี Python รุ่น 2.0 กับ 3.0 ให้เลือกใช้ รุ่น 2.0 จะมีการพัฒนาต่อ การใช้ Python รุ่น 2.0 นี้ การใช้ Python รุ่น 2. การใช้ Python รุ่น 2.0 นี้อาจจะพบปัญหาในการใช้ Raspberry Pi ใหม่ อาจจะพบปัญหากับการใช้ Raspberry Pi ใหม่ได้นะครับ ต่อไปนี้นะครับเป็นไลบรารีที่ใช้สำหรับการ เมื่อต้องการนำไลบรารีมาใช้สำหรับ เมื่อต้องการนำ Raspberry มาใช้นะครับสำหรับ เมื่อต้องการนำ Raspberry มาใช้สำหรับ RPI บางไลบรารีนะครับต้องติดตั้งโดยผ่านคำสั่ง pip3 install หรือบางไลบรารีนะครับติดตั้งมาพร้อมกับระบบ หรือบางไลบรารีนะครับติดตั้งมาพร้อม หรือบางไลบรารีนะครับติดตั้งมาให้พร้อมกับระบบปฏิบัติการ ต่อไปนี้นะครับเป็นไลบรารีที่ใช้สำหรับการติดต่อกับ Pi <coughs> ต่อไปนี้นะครับเป็นไลบรารีที่ใช้สำหรับการติดต่อกับ RPI ซึ่งได้แก่ RPI ซึ่งได้แก่ rpi.gpio pigpio และ rpio และ rpio RPI rpi.gpio ไลบรารีนี้นะครับถูกติดตั้งมาในระบบปฏิบัติการ Raspbian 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 ไลบรารีนี้นะครับ ถูกติดตั้งมาในระบบ ไลบรารีนี้นะครับถูกติดตั้งมาในระบบปฏิบัติการ ไลบรารีนี้นะครับถูกติดตั้งมาในระบบปฏิบัติการ Raspbian โดยสคริปต์ RPi โดยสคริปต์ rpi.gpio จำเป็นต้องทำงานที่ root จำเป็นต้องทำงานที่ root แต่สำหรับรุ่น 0 แต่สำหรับรุ่น 0 แต่สำหรับรุ่น 0.6 แต่สำหรับรุ่น 0.6.0 ขึ้นไปนะครับ สามารถทำงานที่พายได้ RPI GPI RPI GPIO RPI GPIO นี้สามารถใช้ควบคุม GPIO สามารถใช้ควบคุม GPIO ของ Raspberry Pi ได้ แต่ไม่เหมาะกับการใช้แบบ Real Time นะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่สำคัญ แต่ไม่เหมาะกับการใช้แบบ Real Time สำหรับแอปพลิเคชันที่สำคัญ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่า Python จะทำงานบำรุงรักษาภายในบอร์ด Python จะทำงานบำรุง Python จะทำงานบำรุง Python จะทำงานบำรุงรักษาเว้ย Python จะทำงานบำรุง Python จะทำงานบำรุงรักษา Python จะทำงานบำรุงรักษาภายในบอร์ดเมื่อใช้และใช้ Python จะทำงานบำรุงรักษา เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่า Python เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่า Python จะทำงานบำรุงรักษาภายในบอร์ดเมื่อใช้และยังใช้ Python จะทำงานบำรุงรักษาภายในบอร์ดเมื่อใช้งานอย่างกับ ภายในบอร์ดเมื่อใช้และยัง ภายในบอร์ดเมื่อใช้ ภายในบอร์ดเมื่อใช้ และยังกำกับงาน Linux kernel และยังกำกับงาน Linux kernel ซึ่งไม่เหมาะกับการใช้งานแบบ Real Time GPIO เป็น Digital Interface ที่เราสามารถกำหนดโหมดเป็น Input หรือ Output ได้ทำให้เราสามารถอ่านค่าและส่งค่าได้ แต่เป็นดิจิตอลนะครับ แต่เป็นดิจิทัลนะครับ หน้าตาของ GPIO เป็นแบบนี้จำนวน GPIO PIN จะไม่เท่ากัน จำนวน GPIO pin จะไม่เท่ากัน ถ้าใครใช้ Raspberry Pi A B ก็จะมีจำนวนน้อยหน่อยสำหรับ Raspberry Pi B บวก มี GPIO ให้เลือกใช้มากมาย มี GPIO ให้เลือกใช้มากขึ้นนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่แนบไว้นะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากลิงก์ที่แนบไว้นะครับ PIG PIO สคริปต์ Python ของ PIG PIO สามารถทำงานบนเครื่องที่ใช้ Windows Mac และ Linux แต่เฉพาะ PIG PIO Daemon เท่านั้นนะครับ ที่จำเป็นต้องทำงานบน P ที่จำเป็นต้องทำงานบน P ที่จำเป็นต้องทำงานบน RPI PIG PIO มีการเตรียมคุณสมบัติของมาตรฐาน มีการเตรียมคุณสมบัติของมาตรฐาน GPIO ครบถ้วน มีการเตรียมคุณสมบัติมาตรฐาน มีการเตรียมคุณสมบัติของมาตรฐาน GPIO อย่างครบถ้วน และนอกจากนั้นนะครับ มีการเพิ่มส่วนเวลาของ Pulse และนอกจากนั้นนะครับ มีการเพิ่มส่วนของเวลา มีการเพิ่มส่วนของ มีการเพิ่มส่วนเวลา มีการเพิ่มส่วนเวลาของ Pulse width มีการเพิ่มส่วนเวลาของ Pulse width มีการเพิ่มส่วนเวลาของ Pulse width modulation สำหรับ Servo นะครับ สำหรับ Servo LED สำหรับ Servo LED และมอไซค์มีการเพิ่มส่วนเวลาของ Time มีการเพิ่มส่วนเวลาของ Time Stamp ของ GPIO ขา 0 ถึง 31 มีการเพิ่มส่วนของเวลา Time Stamp ของ GPIO ขา 0 ถึง 31 ถึง 1 ล้านครั้งต่อวินาที จากค่าปกติที่ 200,000 นะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่แนบไว้ให้นะครับ PIGPIO เรียนด้วยภาษา C PIGPIO Daemon จะมี Socket และ PIGPIO ที่เชื่อมต่อกับ C Library และ PIGPIO ที่เชื่อมต่อกับ C Library กับโมดูล Python จะสามารถใช้เพื่อการควบคุม GPIO ผ่าน PIG และ PIO ผ่าน PIG PIO Daemon เรียนต่อส่วนที่ 2 ในหัวข้อที่ ผ่าน PIGPIO daemon นะครับ เราไปเรียนต่อในส่วนที่ 2 นะครับ ในหัวข้อที่ 18.5 กันเลย